ภาพเดียวสยบดราม่าแก๊งแตก ภาพนี้ชัดเจนตอบทุกคำถามเต้ยจรินทร์พรยังอยู่แก๊งเฟอร์บี้หรือไม่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทักทายกันในคลิปนี้ เราอยู่ด้วยกันในวันพุธที่ 15 มกราคม 2568 อัปเดตข่าวบันเทิงกันนะคะ หลังจากที่มีกระแสข่าวลือหนาหูค่ะว่าแก๊งเฟอร์บี้แตก เนื่องจากงานปาร์ตี้สละโสดของแต้วณฐพร ที่ไร้เงาของเต้ยจรินทร์พร ก็ทำเอาแฟนๆสงสัยว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนสาวสุดซี้กลุ่มนี้ยังดีอยู่หรือไม่ ล่าสุดมิวนิษฐาก็ได้ช่วยยืนยันด้วยโพสต์ในอินสตาแกรมค่ะว่าแก๊งเรายังรักกันเหนียวแน่นหนึบ โดยทางด้านสาวมิวก็ได้โพสต์ภาพสี่สาว มิวแต้วแมทแล้วก็มิ้นท์พร้อมข้อความ cheer to ว่าที่เจ้าสาวคาฮิฮิ อีโมจิหัวใจสีขาว และมีการแท็กถึงเต้ยจรินทร์พรชัดเจน แสดงถึงความสัมพันธ์ที่ยังแน่นแฟ้น แม้ไม่ได้อยู่ด้วยกันในงานด้วย ซึ่งสาเหตุที่เต้ยค่ะไม่ได้ไปปาร์ตี้สละโสดของสาวแต้วนั้น ไม่ใช่เพราะปัญหาในกลุ่มแต่เป็นเพราะเธอติดภารกิจสำคัญ ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นั่นเอง รวมทั้งเมื่อถึงวันงานแต่งของเจมส์จิรายุที่ผ่านมาความสงสัยก็ถูกสลายไปในทันทีเพราะเต้ยกับแต้วยังตัวติดกันตลอดงาน แถมยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนๆได้เห็นว่ามิตรภาพของแก๊งเฟอร์บี้ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม